ตอนแรกฉันใส่พระ
บัวขอท่าล้มอีกล้มอีกล้มอีก
แล้วฉันเห็นเธอใส่อันนี้แหละแล้วก็ไปอยู่
เอาไม่ล้มแล้วรอบนี้
บ้านหลังนั้นอ่ะ แล้วเธอก็ทาแป้ง
โอเคปึ๊บอ่ะแล้วมาที่หนู โอ้โห บรรยากาศดีมากทุกคน สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเหมยลี่พาแซบวันนี้นะคะเหมยอยู่ที่ไดโนคาเฟ่ค่ะ บรรยากาศดีมาก วันนี้นะคะเหมยก็ได้มีโอกาสมาไดโนคาเฟ่เป็นของพี่สาวด้วยจ้ะเนาะมาทุกคน โอ้โห จะบอกว่าการจัดสวน อลังการจริงๆ โอ้โห แจ๋วอะ อือหือ โอ้ เย็นสบายมากอะทุกคน อุ้ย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 อันนี้ลูกเจ้าของร้าน <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูโซนนู้น เพราะว่าโซนนู้นนี่คือแบบอลัง อือหือ แฟไปสองทางนู้นเลย สั่งชาไทย อร่อยอ่ะ ที่จับก็น่ารักด้วย มา โอ้ อ่ะพี่แพ้เห็นอยู่ตรงนี้ดิ สวยมากทุกคน โอ้โห เย็นสบายมาก พระเจ้า เดี๋ยวแป๊บอุ๊ยบรรยากาศดีมาก เดี๋ยวผู้ใดวะ คุ้นๆ ใช่ปะ มันพี่บัวมาก พี่บัว เอ้า พี่บัวสวัสดีค่ะ เดี๋ยว มายังไง มาทำอะไรเนี่ย ไปทำอะไรตรงนู้นเนี่ย จะขโมยต้นไม้เขาใช่ไหม อย่า
จัดการมาดูผลงานของตัวเอง
ฮะ จริงเหรอ
เนี่ยทำหมดเลยมาดูไง
อ้าว ไม่ได้เป็นนัก
เอ็งมาทำไมเนี่ย
ก็มาคาเฟ่พี่สาวไง
เอ้า
แต่พี่บัวเนี่ยมันใช่ไหม
เป็นคนจัดสวนไอ้มวยได้นิดหน่อย
<laughs> พี่บัวเป็น ฮะ
คนจัดสวน
เอาเหรอ
สวนตัวเองไง
ชื่อว่าสวนอะไรนะ
ไม่ลองเมืองสุรินทร์
โอ้ไม้ล้อมเมืองสุรินทร์อันนี้คือผลงาน
นี่ มาจัดให้เขาหมดเลย
ป๊าด
นี่เอ็งมาทำอะไรตัวนี้
เอามาตามพี่บัวไง
เอา
มายืนด้อมๆมองๆกลัวตกน้ำเนาะ
โอ้ยตาหนีมาเลยจะตามมาอีก
แต่ว่าจะมายังไงเนี่ย
เดี๋ยว นี่คือ
<laughs> โอ้โห พี่แฟตากล้องระวังใช่ใช่
เอ็งมา โอ้
โอ้ยเกือบดาวเทียมพร้อม
พี่บัวส่งลูกน้องมาทำอย่างเงี้ย
อุ้ยพี่บัวมันสุดยอดอลังการมาก
ต้นมงต้นไม้มา ตกแต่งให้เขาหมดเลย
สวยมากของจริง
ใช่เนี่ยที่เอง เดินมาเห็นไหมวันที่เอง
ของพี่หมดเลย
เดินมาข้างหน้าเองเห็นยัง
โอ้โห สวยมาก
เดินไหม
เดินมาตั้งแต่ตรงนู้น
ใช่นี่ก็เลย
อือหือ
ทุก ต้นไม้นี่หมดอยู่นี่หมดเลย
โอ้โห
ต้นไม้ของเราหมดเลยนี่นะ
หลายล้านแน่นอนทุกคน พี่บัวมันสวยมากสุดยอดมาก
แต่ที่สำคัญ
นี่นี่นี่ อะไรนะ
กาแฟเขาอร่อยมากนะ
ใช่ไหมอร่อยมากอ่ะชิมดู
นี่ แต่ที่สำคัญกาแฟเขาอร่อยมาก
อืม ใช่ใช่แล้วกินกับใบอันนี้ได้เลยใช่ไหม
อันนี้เขาเรียกว่า
ผักเม็ก
ผักเม็ก
อุ้ยน้ำพริกปลาทู
เข้ากันไหมกับกาแฟเข้ากันเลยกับกาแฟ
ไม่ได้
เนี่ยผักเม็กไอ้เรียกว่า
อร่อยอร่อยอร่อยผักเม็ก
ภาษาไทยก็เรียกว่าเสม็ดแดง
อือหือ
ใบเสม็ดแดงเนี่ยมาดูอันนี้
ผู้รอบรู้เรื่องต้นไม้
มันไม่
พี่ต่อยมวยได้นิดหน่อยแล้วตอนเนี้ย ธุรกิจหลายอย่างเกินพี่บัว
เนี่ยจะเป็นร่อง
อ่ะ
นี่
ลองน้ำน้ำตกอุ้ยดูดูดู
หินมาวาง นี่สั่งลูกน้องแบบมืออาชีพมาเลยนะ
อุ้ยสวยมากทุกคน
จริง อันนี้ก็เอามาที่สวน
มา อุ้ยมีสโมกด้วยมีควัน
ใช่สมุก
เรียกว่าไดไอซ์
แล้วก็อันนี้มาที่สวนนี่ต้นพยอม
อุ้ยสวยมากอันนี้คือต้นพยอม
ต้นพยอมต้นพยอม
ส่วนมากพี่บัวนี่คือจะเป็นไม้มงคลใช่ไหม
คนอันนี้มายอมหมดเลยไม้มงคลไม้มะค่าเนี่ยไม้มะค่าไม้มงคล
เออไม้มงคล นี่ ของแท้เด้อ
นี่ไม้
รู้จักชื่อ
นางกวักเนี่ยไม้นางกวัก
อันนี้นางกวักใช่ไหม
กวักเงินกวักทองนะ
เออ บอกแล้ว
เนี่ย
ว่าเป็นคนจัดสวน
อันนี้ต้นว่าเนี่ยต้นว่าที่ผมบอกต้นว่า
ต้นว่า เชื่อแล้ว
นี่ต้นว่านี่เสม็ดหมดเลยเสม็ดมาจาก
อันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์นะทุกคนคือพี่บัวจัดสวนที่นี่จริงๆ
เนี่ยต้นนี้ พี่บัวจริงๆแล้วต้นเนี้ยพี่บัวจะไปปลูกที่บ้าน
ค่ะแล้วทำไม
แต่พี่บัวไม่อยู่
เจ๊แพรวขโมย
ใช่เจ๊แพรวก็เลยเจ้าของร้านไดโนคาเฟ่ก็เลยขโมยมา
ชิงซื้อ อืม
พูดอะไรไม่ได้ด้วยเอาไปปลูกเลยตัวนี้
อือ ใช่ใช่ใช่ อุ้ยสวยมากพี่บัว
เดี๋ยวมันจะออกใบแตกเต็มมาหมดนี่กำลังจะออกแตกแล้วเพิ่งเอามาปลูก
กำลังแล้วกำลังแล้ว
อันนี้เพิ่งเอามาปลูก
อุ้ยได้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 
ได้หมดเลย ต้น
โอ้โห
มันมีตายอันนี้ต้นว่า
ไม่มีตาย รอดทุกต้น
อันนี้ก็ต้นว่า
อันนี้อุ้ยแต่เสม็ดเยอะมากพี่บัว
เนี่ยต้นเนี้ย เราไม่อยู่นี่นะต้นเนี้ย
อุ้ยมันชุ่มฉ่ำมาก
เจ้าของร้านเขาไปเลือกเอามาหมดเลย เราไม่มี
เขาเรียกว่ากว้านซื้อเลยของพี่บัว
การซื้อ เนี่ยเขาไปเราไปปลูกที่บ้านนี่นะ
เมาเลย อุ้ย
โดนเอามาหมด
ดูยอดดิ
นี่ต้นนี้ด้วย
จะไปเด็ดมาจิ้มน้ำพริกกะปิแล้ว
นี่
โอ้โห
นี่ต้นว่าคอยดูมันแตกใบแตกอะไรหมด
ใช่ใช่
สวย
เราดูตอนนั้นดิจะสวยมาก พี่แฟนระวังจักรยาน
นี่มันยังไม่ติดนะมันยังไม่ติดใบ
อือฮึ อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรนะพี่บัว
ต้นว่า
ต้นว่าอ๋อ
มาดูตอนนี้ ตรงนี้ดีกว่า
กำลังขายของอยู่ กำลังขายต้นไม้
เมื่อก่อนเป็นทุ่งนาเลยเป็นสระน้ำ
ใช่เมื่อก่อนเป็นสระน้ำ แล้วก็ขุดเพิ่ม
เป็นสระน้ำก็เป็น
เออใช่ทุกคนที่ทุกคนเคยดูคลิปที่พี่บัวหวานแหอันนั้นแหละ
ที่หว่านแหนะที่ก่อนหว่านแหคือตรงนี้แต่เดี๋ยวนี้ดูดิ
ใช่ โอ้โห
มันเป็น
แปลงโฉมมาเป็นแบบนี้หมดเลยทุกคน
อะไรมาเป็นแบบนี้หมดเลย
สุดยอดเลยอ่ะ
แต่ก่อนหว่านแหตรงนี้ได้ปลาตรงนี้ ที่
ใช่ใช่
เคยทำคลิปลงใช่ไหม
คลิปร้านแตกเลย
คลิปร้านแตกไหม
ใช่
เนี่ยไอปลาตรงเนี้ยแหละ
ใช่
แต่ตอนนี้ก็ยังมีปลาอยู่
ยังมี
แต่ว่าข้างๆบ่อมันก็จะเป็น
สวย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 
อันนี้ไปหมดแล้วกลางคืนก็จะสวยมากเขาตกแต่งไฟด้วยนะ
อือฮึ
น้องเหมยเขาตกแต่งไฟยิงไฟไปข้างหน้า
คือเป็นร้านอาหารเป็นคาเฟ่
ใช่เป็นร้านอาหารไปแล้วใช่ครับ
กาแฟอร่อยจริง
มีกาแฟอร่อยแล้วก็เป็นคาเฟ่เป็นร้านเป็นบ้านนั่งชิลนั่งอะไรได้ครับ
อืม สุดยอด
เขาลงทุนบอกเลยเขาลงทุนมากแล้วก็
อุ๊ยดูเจ้าของร้าน จัดโต๊ะเอง
เพื่อน นู่นเจ้าของร้าน
เจ๊แพ้วอันนี้เจ้าของร้านนะคะโอ้ยเนาะกระโดดน้ำเข้ามา
เฮียปอ
เฮียปอ
นั่นเจ้าของร้านไหนนั่นนะ
เจ้าของร้านจัดโต๊ะเองเลย
กวาดโต๊ะเองนะ ขอแสดงความสมน้ำหน้าด้วยกวาดโต๊ะเอง
เยี่ยม
อยู่ดีบอกว่าดีหาที่เรื่องใช้โต
FC ทัก FC ทักพี่บัว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ่ายคลิปอยู่ FC ทัก
บอครับ
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้มาก่อนหาบัน
เออ
บอ มาเลยมาเลย โอ้ย
อะไรพี่บัว
คนละร้อยพอไปได้ค่าเหล้าวันนี้
แค่นี้ก็เอา
แค่นี้ก็
โอ้อลังการมาก
พี่น้องท่านใด มาชมนะแต่ก่อนนี้เขารีโนเวทจากบ่อน้ำครับเพิ่งเปิดใหม่ได้เดือนเดียว
ค่ะ
ตอนนี้แขกก็
อืม
แต่ละวันเต็มทุกซุ้มพี่วันนี้เต็มทุกขุม
เต็มทุกขุมเลย
เต็มทุกหนา
แต่อย่ามาเยอะกว่านี้เลยเจ้าของร้านต้องมาช่วย
แต่อย่ามาเจ้าของร้านต้องมาช่วยตอนนี้บ่ไหวแล้ว
เออว้าวุ่นเลยตอนเนี้ย
ไอ้เจ้าของร้านเขามีเวลาเลยไปกินเหล้ากับผมเนี่ย ตอนนี้เจ้าของร้านนี่บ่ได้มีเวลาไปกินเหล้ากับผมแล้ว
ใช่เมื่อก่อนนี่เจอกันแบบแทบทุกอาทิตย์ใช่ไหม
เดี๋ยวนี้อดแล้วครับโซโลน่าครับ
สำนัก
หาเรื่อง
หาเรื่องครับ
หางานเพิ่ม
จากที่เป็นอะไรนะบ่อปลาใช่ไหมพี่
เวลา จากที่เป็นบ่อปลาแบบธรรมชาติ มีเวลามาตกปลากินเหล้าเดี๋ยวนี้เบิ่งดิละ หาที่เลี้ยงโตมานั่งกาดกวางฟาดไอ้ร้านอาหารอยู่บนเนี่ยโอ้ยตาย
ไม่มีละ อืม
โอ้ยสวรรค์หรือว่านรกวะเนี่ย
อ๋ออันนี้แลนด์มาร์คถ่ายรูปเหรอ อันนี้แลนด์มาร์คถ่ายรูปเหรอ
คนมาหลายครับตรงนี้แลนด์มาร์คเลยมาครับ
เอาไปไปไปถ่ายรูปถ่ายรูปกันถ่ายรูปตรงแลนด์มาร์คก่อนไดโนคาเฟ่มา
ลอตเตอรี่ไหมครับ
อุ้ยลอตเตอรี่
โรตารี่ก็มาวะ
ใจเย็นเย็น
อันนี้แฝดบัวขาวเหรอคะเนี่ยคนนี้ค่ะ
โอ้โหทายาททายาท อันนี้ทายาทค่ะ
ยาจัก
อยากเล่นหนาม
ยัก
ทายาทน้อย
ไม่น้อยหรอกขนาดนี้
โอ้โห
เอาจริงเอาเจนโตแม่
เราจะให้พี่บัวถ่ายปุ๊บแล้วเอาลงเพจไดโนคาเฟ่ โอ้สุดยอดเลยเนาะเขาจัดสวน
อันนี้เดี๋ยวมันแตกไปจะสวยมาก
เขาบอกว่าตอนดึกสวยมากเพราะว่ามีไฟด้วยเนาะพี่บัวเนาะเนี่ยมีไฟส่องสวยงามอ่ะพี่บัวให้พี่บัวถ่ายรูปมา
ไปสอง ระวังรถด้วยครับระวังรถด้วยเดี๋ยวกับข้าวคว่ำ
มา อ่ะเจ๊แพรวถ่ายรูปพี่บัวก็ได้ลงเพจนะนี่
มันจะย้อนแสงว่าตรงนี้แดดมันลง
งามค่ะพี่บัว
ครับ
ย้อนแสงไหม มาหนูถ่ายให้ หนึ่งสอง หนึ่งสอง
บัวขาวใช่ไหมคะ ไปคนไทยเราก็ได้
หนึ่งสอง อีกรูปนะสวยมาก อู้แก้ว อ่ะเอาตะกล้องไหม
ขออนุญาต
เชิญครับเชิญครับเลยครับ
อ่ะเชิญค่ะถ่ายไหมคะหนูถ่ายให้
บัวอ๋อขอถ่าย
เป็นโมดของร้าน
หนึ่งสองสาม โอเค
ได้ครับ
ตากล้องแล้ว กล้องอยู่ตรงไหนคะไม่เปิดให้หนูเลยหนูใช้ไม่เป็นกล้องนี้
ถ่ายเลยครับ
อันนี้เหรอคะ
เปล่าครับ
หนึ่ง
ครับ
อ้าว
ให้คนไทยเดี๋ยวกันครับ
ล่าสุดสาวๆลุมสาวลุม แค่อยู่ตรงนี้ก็แค่นี้เอง
เนี่ย อันนี้ปันเยอะอ่อนเยอะ
อือฮึ แซ่บ
แซ่บเลย
แซ่บเลย
ว้าว นี่ครับไออ่อน สูตรเด็ด
อันนี้เมี่ยงเหรอ
ขออนุญาต สำหรับคนที่หิวนะครับกินก่อน ไป
แซ่บบ่ หิวตามแล้วตอนนี้ตากล้องหิวแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้วผู้ใดสิมากับมาเด้อไดโนคาเฟ่นะคะอยู่กาฬสินธุ์
เสียใจครับแสบวัน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย